มันเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นคุณค่า จนกระทั่งมันหมดลง แต่ที่ Green Forest Toilet Paper พวกเขาสำรองมันไว้เสมอ และผลิตมันหลายล้านม้วนต่อปี
กระดาษชำระของพวกคุณเป็นการรีไซเคิล 100% เลยเหรอ
จริงครับเป็นการรีไซเคิลกระดาษจากบ้านและสำนักงานนะครับ ในแต่ละวันรถบรรทุกนำกระดาษจากผู้บริโภคมายังโรงงานถึง 400 ตันต่อวัน คนงานยกก้อนกระดาษ 1,500 ปอนด์ลงบนสองสายพานลำเลียง ที่ที่มันจะเดินทางไปที่เครื่องย่อย ภายในเครื่องย่อย ใบมีดหมุนตัดกระดาษ ขณะที่ท่อเหล่านี้ปั๊มน้ำเข้าไป 5,000 แกลลอน ประมาณ 45 นาที เยื่อกระดาษก็ดูคล้ายข้าวโอ๊ตบด ตอนนี้เยื่อกระดาษต้องถูกทำความสะอาด ขณะเยื่อกระดาษไหลออกมาจากเครื่องย่อยและผ่านโรงงาน มันไหลผ่านตัวกรองหลายสิบตัว เครื่องร่อนและกรวยทำความสะอาด เพื่อเอาเศษต่างๆออกไป แต่กระดาษบางส่วนในเยื่อนี้เดิมมาจากนิตยสาร หมายความว่ามันขึ้นเงากว่ากระดาษธรรมดา และกระดาษมันเงามีส่วนประกอบที่ไม่เป็นที่ต้องการเพื่อให้กลายเป็นกระดาษชำระ นั่นคือดินเหนียว มันจะทำให้กระดาษชำระหยาบ ดินเหนียวจะถูกเอาออกที่นี่ ที่เครื่องซัก ภายในเครื่องนี้เยื่อกระดาษถูกยิงออกจากตัวกรอง จากนั้นลูกกลิ้งบีบน้ำออกจากตัวกรอง และดินเหนียวจะหลุดออกไป เหลือเยื่อกระดาษไว้ข้างใน อนุภาคดินเล็กๆถูกล้างออกด้วยน้ำส่วนที่เหลือ จากนั้นเยื่อกระดาษตกลงบนก้นตัวกรอง และจากตรงนี้ไหลไปยังขั้นตอนทำความสะอาดครั้งสุดท้าย เอาหมึกออก ยกเว้นคุณต้องการใช้กระดาษชำระสีเทาหมึกต่างๆจะถูกเอาออกจากเยื่อกระดาษ Green Forest เอาหมึกออกด้วยสองสิ่งง่ายๆแถมยังน่าแปลกใจ อากาศและน้ำ การเติมน้ำทำให้เยื่อกระดาษบวม เพราะหมึกไม่อาจดูดซับน้ำเมื่อเส้นใยบวมหมึกก็จะแตกตัวออกจากกระดาษ จากนั้นท่อฉีดน้ำพร้อมฟองอากาศ ฟองอากาศเหล่านี้ทำให้อนุภาคหมึกลอยขึ้นด้านบน อนุภาคที่เหลือของหมึก อยู่ในรูปฟองด้านบนของถัง และคนงานก็จะปาดมันออกไป ตอนนี้ก็ได้เวลาทำกระดาษกันแล้ว
นี่ก็คือเครื่องทำกระดาษครับ มันใหญ่เท่าบ้านแล้วก็มีหน้าที่อย่างเดียว มันเปลี่ยนเยื่อซึ่งมีน้ำอยู่ 99% ครึ่งให้เป็นกระดาษครับ
เพื่อเปลี่ยนเป็นกระดาษ ต้องเอาน้ำส่วนใหญ่ออกจากเยื่อ ท่อจึงย้ายลงใน headbox Headbox สูบเยื่อน้ำกระดาษลงบนสายพานตาข่าย วางแผ่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่นั้นเล็กจิ๋วยาวประมาณครึ่งมิลลิเมตร วางพวกมันให้แบน ให้แน่ใจว่าไม่ตกผ่านรูตะแกรงแต่ปล่อยให้น้ำผ่านไปและลดความชื้นของเยื่อกระดาษ เมื่อมันโผล่ออกมาเยื่อนั้นบางมากแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นจากข้างบนขอบของมัน แทบจะมองไม่เห็นจากตรงนี้ ชั้นบางๆของเยื่อกระดาษเดินทางผ่านเครื่องที่เหมือนแผ่นฟิล์มผ่านเครื่องฉายหนัง สุดท้ายก็ Yankee Dryer เครื่องเป่าไอน้ำเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 ฟุตที่นำน้ำเกือบทั้งหมดที่เหลืออยู่ในเยื่อนั้นออก แล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนกระดาษนี้ให้เป็นกระดาษชำระ
และนี่ก็คือจุดที่กระดาษธรรมดาธรรมดาจะเปลี่ยนเป็นกระดาษชำระครับ แล้วแถบนี้ก็เรียกว่า crimping bar สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันแผ่กระดาษที่ออกมาจากลูกกลิ้ง มันจะกระทบกับ crimping bar เพื่อที่จะสัมผัสกัน แรงทางกายภาพจะย่นมันแล้วก็เปลี่ยนมันเป็นกระดาษชำระในที่สุด
ทั้งมุมและความลาดเอียงของใบมีดคลิปปิ้งช่วยกำหนดว่ากระดาษจะย่นขนาดไหน ใบมีดสี่เหลี่ยมตั้งฉากมากขึ้นกับเครื่องเป่าแห้ง ซึ่งจะสร้างรอยย่นขนาดใหญ่และกระดาษจะหยาบขึ้น ใบมีดมุมเอียงสร้างมุมที่น้อยกว่า ซึ่งจะสร้างรอยย่นเล็กกว่า และกระดาษจะนุ่มกว่า ณ จุดนี้แผ่นกระดาษหนาเพียง1 ใน 4,000 ส่วนของนิ้ว บางกว่ากระดาษสมุดโน้ต ทำให้มันละเอียดอ่อนมากและง่ายต่อการฉีกขาด เพื่อแน่ใจว่ากระดาษอยู่ในรูปร่างที่สมบูรณ์เซ็นเซอร์อัตโนมัติทำงานอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งแผ่นเพื่อตรวจสอบข้อบกพร่อง สุดท้ายแผ่นกระดาษก็ถูกม้วนเข้าจนหนัก 4,000 ปอนด์เรียกว่าม้วนแม่แบบ แต่ม้วนแม่แบบยังเป็นชิ้นเดียว และกระดาษชำระของ Green Toilet นั้นเป็น2ชั้น พวกเขาจึงรวมม้วนแม่แบบ2ม้วนเข้าด้วยกันเพื่อสร้างม้วน2ชั้น ตอนนี้กระดาษผ่านม้วนโลหะลายนูนนี้เพื่อกดลายอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ขั้นตอนนี้เป็นมากกว่าแค่การตกแต่งลายนูน แต่รวมกระดาษสองชั้นเข้าด้วยกัน แต่มันยังเพิ่มพื้นผิวของกระดาษซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซับในเวลาเดียวกันกระดาษก็จะถูกเจาะ ทุกๆ4 นิ้ว แต่ก่อนที่เราจะม้วนกระดาษลายนูนสองชั้น กระดาษชำระ ก็ต้องการแกนกระดาษ และพวกเขาทำมันที่นี่ ก่อนอื่นเครื่องจักรนี้ม้วนกระดาษแข็งรีไซเคิลเข้าด้วยกัน โดยใช้สายสีเขียวเหล่านี้ จากนั้นเครื่องก็ตัดหลอดบนสายพานลำเลียง แกนเหล่านี้ยาว 102 นิ้ว เป็นความยาวที่ต้องการสำหรับเครื่องต่อไป เครื่องม้วน
นี่ก็คือเครื่องม้วนครับ งานของมันก็คือม้วนกระดาษบนแกนเพื่อให้มันเป็นท่อน มันเสียงดังแล้วก็เร็วทำให้กระดาษสูงขึ้นประมาณ 1,100 ฟุตต่อนาที
แกนกระดาษแข็งถูกป้อนจากรางกระตุกในเครื่องนี้ จากนั้นเครื่องม้วนแกนเหล่านี้ทีละแกนภายใต้การป้อนกระดาษเข้าไป เมื่อเต็มแล้วม้วนยาว 102 นิ้วที่เรียกว่าท่อนนี้ก็ไหลออกด้านข้างและไปตามสายการผลิต
พวกเขาสร้างท่อนขนาดใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่ไปนิดสำหรับห้องน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
มันจะผ่านเรื่อยครับมันจะนำท่อยาว 102 นิ้วนี้เปลี่ยนเป็น 22 ม้วนกว้าง 4 นิ้วครึ่งแบบนี้
การตัดแบบนี้มันเรียบเนียนมาก คุณทำได้ยังไงเนี่ย
ด้วยใบมีดที่คมของมันพวกมันเหมือนมีดผ่าตัดขนาดยักษ์เลยครับ ใบเลื่อยประกอบด้วยใบมีด2ใบ แต่ละใบเส้นผ่าศูนย์กลาง 36 นิ้ว เครื่องเจียตั้งอยู่ด้านบนของใบมีดแต่ละใบเพื่อให้พวกมันคมอยู่เสมอ กระดาษผ่านใบมีดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากไม่มีเทคนิคลับใบมีดนี้โรงงานน่าจะต้องเปลี่ยนใบมีดหลายใบต่อชั่วโมง หลังจากผ่านการเลื่อย ม้วนที่เสร็จแล้วมุ่งหน้าเพื่อการบรรจุ กระดาษชำระสมัยใหม่เพิ่งมีมาราวๆ150 ปี แต่มันกลายเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่ขาดไม่ได้ ชาวอเมริกันใช้ 36,000 ล้านม้วนทุกปีขณะที่กระดาษชำระรีไซเคิลอาจดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆ จริงๆ แล้วมันสามารถสร้างผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม เพราะหากทุกครัวเรือนในสหรัฐแทนที่กระดาษชำระปกติด้วยกระดาษรีไซเคิล 100%เพียงหนึ่งม้วน เราสามารถช่วยต้นไม้ได้กว่า 400,000 ต้น